ชัยนอกนะคะตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมานะคะนั่นคือช่วงระยะ เดือนพฤศจิกายนอีกหนึ่งหลักนะคะตอนนี้นะคะพี่น้องนะคะก็ ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าวันนี้มีพี่น้องมาเยอะแยะมากหน้าหลายตามากๆค่ะ ก็คิดว่าทางคณะเจ้าภาพได้ดูแลท่านอย่างทั่วถึงนะคะธรรมะปฏิสันถานคือการไต่ถามสาธารณทุกข์สุขดิบของทั้งผู้มาและก็ผู้ที่อยู่ที่นี่นะคะก็หากไม่ทั่ว ของการประกอบพิธีพอดีนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่ท่านวางดอกไม้จันทร์เรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญนะคะ อ่า เผื่อเหลือเผื่อแจกอย่างไรก็บอกกับทางครัวได้นะคะทางครัวได้ ให้พี่น้องที่เดินทางมาจากทางไกลนะคะเดินทางมาจากทางไกลได้ได้วางดอกไม้จันทร์ซะก่อน น่าจะเข้าเขตประเทศไทยบริเวณชายแดนแถวมุกดาหารนครพนมน่าจะถึงแล้วนะคะส่วนบ้านเราตอนนี้ กระทบก็คือรับความเย็นก่อนนะคะรับความเย็นฝนอาจจะถึงพรุ่งนี้เช้านะคะเพราะว่ามรสุมมันอาจจะใช้เวลาในการเคลื่อนตัวนะคะความเร็วลมเท่าไหร่ไม่ทราบนะคะไม่ไม่ได้ติดตามข่าวนะคะถ้าความเร็วลมแรงก็